พิธีกรซื้ออะไรฮะ
น้ำนะครับ เสบียง น้ำเปล่าครับอย่างอื่นเราไม่ได้ซื้อ
เขาจะกินพวกกล้วยกล้วยตากอ่ะ มันจะมีพลังงานเยอะนะกล้วย
ไม่มีอะไร
มาทางนี้นะครับหาดลับ อ๋อ มันต้องขึ้นเขาแล้วลงไปฝั่งนู้นใช่ไหม เสบียงพลังงาน ในแมปนะ
มันเป็นแบบนี้ตลอดทางไหมอ่ะ
ไม่ มีแค่ตรงนี้นิดเดียว แล้วมีน่าจะมีฝรั่งมา จอดคันนึงจอดตรงไหนก็ได้
ฝากรถหน่อยนะคะ
ลำบากมือก็จะกินกล้องก็จะถ่าย สร้างความลำบากให้ตัวเองเนี่ย
ออกมานี่รถ
ทำ YouTube ดีกว่านะ หมาน่ารักให้เขาแบบ
ฉันหลับแล้ว
เดี๋ยวเจออะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวถ่ายให้ดู ใช่ไหมภูเดินป่า เหมือนทหารนะ
มีพุงด้วยนะ
ไม่มี
เยอะๆเลย
<laughs> มันต้องเก็บไขมันแน่เดี๋ยว cardio ออก อ่านกองขยะนิดหน่อย ฮะ
ค่ายอะไรไม่รู้ นี่ทางมันอยู่ตรงนู้นอ่ะแต่มันถมหมดแล้ว
อ๋อมันลงยากแล้วใช่ไหมครับ เป่าไหนอะกลัวหล่น
แต่แต่ปกติมันไม่มีกำแพงนะเธอ
อันนี้ไงกำแพง ผิดทางไหมหรือว่าต้องเดินขึ้นไปอีก โอ้ยติดใคร
ส้มตำข้าวเหนียว
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ เก๊กเสียงรอมันมันมันปอน ขอโทษนะปอน
หรือว่าเราจะไลฟ์สด
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรา อยู่ที่หาดหาดลับแห่งหนึ่งใน เกาะ phuket นะครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็อ๋อหน้าขึ้นไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้หน้ารอใช่ไหมไม่ได้ ตอนนี้เราก็เจอเส้นทางลงมาแล้ว ไหนอะลำบากแค่นี้เองเหรอ
เออแค่นี้ก็ลำบากสำหรับเราแล้วอ่ะ
เราคิดว่าต้องเข้าป่ารกๆเหมือนเมื่อกี้อะ ฮะ
แค่นี้ก็ลำบากสำหรับเราแล้วค่ะ
โอ้โห นี่เหมือนเดินในแบบ สวนหลังบ้านที่เขาปูพรมให้เลย
<laughs> อยากกระโดดถีบสองขาคู่
นี่คือลำบากของชม ถนนก็มี
<laughs>
ไอเราเข้าใจแบบว่าโอ้โหทุลักทุเล
ตอนนี้นะครับเรากำลัง เดินลงบันได ที่มันมีอยู่แล้วของเจ้าของที่นะครับ โอเคนะครับ โหสวยมากเลยเดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านหน้า เป็นหาดที่ดีมาก โห
แม่รถ
เดี๋ยวผมจะถ่ายไปเรื่อยๆเลยฮะแล้วค่อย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 ตัดสิ่งที่แบบไม่สำคัญออก
ตัดตัวเองออกได้ไหมครับ
สคริปต์ <laughs> เราจะสคริปต์ ตัดให้ให้ดูง่ายๆขึ้น ตอนนี้ โหเสียงธรรมชาติทุกคนลองฟังดู คือมันมันน้ำทะเลมันดีมากมันสีสวยมาก โหขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ากล้องผมแบบไม่ค่อยชัดมาก ต้นไม้อย่างต่ำอายุประมาณร้อยกว่าปี
เหนื่อยค่ะ
เนี่ย คืออะไร
ต้นไม้อะไรอีกแน่เลยเนี่ย
ใช่ต้นไม้ราคาแพง
คืออะไรฮะ เจอต้นไม้ราคาแพงฮะ มันคืออะไรโอ้ เฮ้ย
เต็มเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่มันป่าแบบ โห
เขาขายกระถาง ต้นหนึ่งเจ็ดสามใบอ่ะสี่ร้อยบาท
จะค่อยเอากลับ
โอเคไม่เราจะให้อยู่ในธรรมชาติ
โอ้ อันนี้ น้ำโอเค
น้ำตกเป็นควานน้ำเล็กๆ
ที่ที่ธรรมชาติให้เราคือความสวยงาม สิ่งที่มนุษย์ตอบแทนธรรมชาติคือการทำลาย
น้ำทะเลแล้วเราก็จะมาล้างตัวกันตรงนี้
โอ้ นี่มันเป็นน้ำตกเลยนะฮะ บีช อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของของหาดนะฮะ เริ่มเหนื่อยแล้ว แบกของหนักด้วย ถือกล้องด้วย มีกี่ภาษา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แต่ขยะก็ยังมีเยอะอยู่ดี นู่นดูธรรมชาติที่สวยงามบ้าง โห หาดทรายขาวละเอียดเลยนะฮะ โอเค โห อ่า ถ้ามาหาดนี้อย่างแรกเลยก็คือพาน้ำมา แล้วก็ หมวก แล้วก็ชุดว่ายน้ำเปลี่ยนผ้าให้เรียบร้อยนะ อย่ามาคนเดียวครับ พาเพื่อนมาด้วย เพราะว่ามันอันตราย เพราะว่ามันห่างไกลสายตาผู้คน ถ้าเกิดเราเป็นอะไรบาดเจ็บอะไร คือคอยพาส่งโรงพยาบาล
น่าจะแบบขายของมาก่อน
อ๋อ ไม่ได้ไง อันนี้คือ อันนี้นะฮะ เดี๋ยวพาไปดูว่ามีอะไรน่าเที่ยวบ้าง
กางเกงหลวมเหรอ กางเกงHADEEหลวมเหรอ ขึ้นแล้วเหรอ
ไปหากระดานขึ้น
เปียก นี่นะคะ
หากระดานเหรอ